พฤติกรรมแบบไหนบ้างที่ทำให้การทำรากฟันเทียมไม่ติดคะ สูบบุหรี่จัดหรือไม่ดูแลความสะอาดช่องปาก
พี่หมอเจอคนไข้ที่ดูแลน้อยๆพี่หมอมองว่าไม่ค่อยสะอาดเนี่ยมักจะดีกว่าด้วยซ้ำแต่สูบบุหรี่นี่คือเจ๊งเลย
สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์บ่อยคะ
ถ้าระหว่างสูบบุหรี่กับดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้เลือดออกในช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกแต่ถ้าเลย หนึ่งถึงสอง วันแรกแล้วก็สามารถพอจะ drink ได้นะครับสูบบุหรี่นี่คือเป็นหนักกว่าว่ายังเป็นสูบบุหรี่ครับ
สูบบุหรี่จัดหรือนอนกัดฟันคะ
นอกจากฟันเนี่ยตอนเราฝังรากเทียมจะไม่มีฟันอยู่แล้วแต่ถ้าพูดถึงหลังใส่รากเทียมคือไม่ต้องกลัวเลยมันพังยากกว่าฟันธรรมชาติก็ยังเป็นสูบบุหรี่ครับ
สูบบุหรี่จัดหรือชอบกินของแข็งของเหนียวของกรอบมากๆคะ
โอ้ยนี้กินของเหนียวของแข็งกินเลยครับเพราะรากเทียมทนอยู่แล้วแต่ว่าสูบบุหรี่น่ากลัวกว่าสูบบุหรี่ครับ
สูบบุหรี่จัดหรือไม่มาตามนัดหมอคะ
เรื่องนี้เลือกยากสูบบุหรี่กับไม่มาตามนัดสูบบุหรี่เนี่ยคือมันแย่มากนะแต่ถ้ามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ยังพอได้นะการไม่มาเช็คเนี่ยน่ากลัวที่สุดน่ากลัวมากๆเลยเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อันนี้คือละเลยมากเลยการไม่มาครับ
ไม่มาตามนัดหรือเคี้ยวข้าวข้างเดียวคะ
มีหลายเคสที่เราทำรากเทียมข้างเดียวให้เพราะว่าคนไข้มีงบข้างเดียวไงก็พอโอเคแต่การไม่มาตามนัดนี่คือแบดมากเพราะฉะนั้นไม่มาตามนัดครับการไม่มาตามนัดจะทำให้รากฟันเทียมพังได้นะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับถามได้เลยนะครับ